สวัสดีครับ มาดูตัว Dashboard IoT นะครับ ก็คือต่อจากตัวเมื่อกี้นะครับผมก็ตอนนี้เชื่อมต่อกับตัว Database เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็น ดึงค่ามาจาก Database นะครับผมก็จะมีตัวนี้นะครับ Database นะครับสาม พี เอ็ม หนึ่ง สาม สอง พี เอ็ม สอง ยี่สิบเก้า นะครับ แล้วมี Status Door เป็นเปิดอยู่นะครับ แล้วก็ตัว wind กับตัวปั๊มเป็นศูนย์นะครับ auto เป็นศูนย์นะครับ สังเกต ม่านลมก็จะเป็นปิดปิดนะครับ ก็คือตรงนี้เป็นศูนย์เป็นศูนย์ก็ปิดอยู่ auto ก็ปิดอยู่นะครับผม อันนี้เราสามารถกดเปิดปิดม่านลมได้นะครับ อย่างเช่นเรากด on สังเกตตัวสถานะม่านลมก็จะเปิดเลยนะครับ แล้วก็เราดูสถานะตัวตัวม่านลมนะครับ ก็จะกลายเป็นหนึ่งนะครับผม โอเค อันนี้ อันนี้ลอง test ตัวนี้อีกตัวนึงนะครับ ตัวอันนี้ก็ต้อง status ปั๊มก็จะกลายเป็นหนึ่งนะครับ แล้วอันนี้ถ้าเกิดเราเปิดโหมด auto เนี่ย ตัวสองอันนี้เนี่ยมันจะเป็น disable นะครับ ก็คือเราจะ control ไม่ได้นะครับผม ก็จะขึ้นอยู่กับตัวเงื่อนไขนะที่ตัวฮาร์ดแวร์นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ค่านี้เราลองเปลี่ยนได้นะครับ จะมี ระดับนะครับถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนเป็นอ่าเจ็ดสิบกับ อ่าสัก อ่าหกห้าแล้วกันครับอ่ะสองตัวนะครับ ก็ไปดูค่านะครับ ค่าจะเป็นเรียลไทม์นะครับ อันนี้จะเป็นค่าที่ตัว Arduino นะครับ หรือว่าฮาร์ดแวร์เราส่งขึ้นมาที่ Database นะครับ แล้วตัวเว็บของเรานะครับ ก็จะเอามาโชว์แบบเรียลไทม์เลยนะครับผม ประมาณนี้ครับ